ผลมวยไทยของเมื่อคืนวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ในศึกมวยมันส์สนั่นเมือง ช่วงแรกเวลา 18 นาฬิกาจุด00 น. ณ เวทีมวยรังสิต จังหวัดปทุมธานี เริ่มชกตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจุด00 น. ถ่ายทอดสดทางช่อง True4U 24 โดยมีคู่ชกทั้งหมด 4 คู่ คู่แรก ฉลามชลสามารถพยัคฆ์อรุณยิม ชนะคะแนน เด่นผาด่าง แดงรถดี ในรุ่นน้ำหนัก 100 ปอนด์ต่อ 101 ปอนด์ คู่ที่ 2 ฟ้าคำราม นุ้ยสี่มุมเมือง แพ้น็อกยก 5 เพชรลือชัยศิษย์ผู้กองอ๋อย ในรุ่นน้ำหนัก 118 ปอนด์ คู่ที่ 3 แสนเพชรเกียรติธงยศ แพ้คะแนน เพชรมงคล ส.มงคลการช่าง ในรุ่นน้ำหนัก 122 ปอนด์ และคู่ที่ 4 แอดเทวดาต่อสุรัตน์ แพ้น็อกยก 3 เพชรรุ่ง ศิษย์ครูโน้ต ส่วนในช่วงที่ 2 ในศึกมวยมันส์สนั่นเมือง ที่ขึ้นชกเวลา 20 นาฬิกา 30 นาที ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 และเพชรยินดี โดยมีคู่ชกทั้งหมด 4 คู่ คู่แรก ไกรทองช.พิชิต ชนะน็อกยก 4 เสือดำ ว.วรินธิดา ในรุ่นน้ำหนัก 109 ปอนด์ คู่ที่ 2 เพชรน้ำหนึ่ง โชคบางแสน แพ้คะแนน ภูผาต้า 1000% ในรุ่นน้ำหนัก 102 ปอนด์ คู่ที่ 3 แก่นคูณ ทิพย์ท่าไม้ แพ้คะแนน ธนพล ศิษย์นายกพันศักดิ์ ในรุ่นน้ำหนัก 133 ปอนด์ และคู่ที่ 4 ยอดดนัย รถสวยจ่าเจต สายพลิ้ว แพ้น็อกยก 2 สุรศักดิ์ มิวคอนสตีล ครูดามยิม ในรุ่นน้ำหนัก 134 ปอนด์